สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้โห นึกว่าอยู่กับพระเอกที่ไหนนะคะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ เริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ ทางไลฟ์สดนี้อ่ะเข้ามากันได้เลยนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าแขกรับเชิญของเราพิเศษมากนะคะ เพราะว่าเป็นถึงผู้อำนวยการแพทย์นะคะ ขอแนะนำเลยละกันนะคะ วันนี้ค่ะจ๋าอยู่กับนายแพทย์ชาญชัย ลี้สมประสงค์นะคะ ผู้อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาของเรานั่นเองค่ะ ปรบมือให้เลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับ
โอ้โห นี่มาเองอาจารย์เกรงไหมคะ
นิดๆครับ
นิดนึงนะคะ แต่ปกติเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว
ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะตามที่เราสัญญากันเอาไว้ค่ะ ว่าเรามีไลฟ์ดีๆ ที่บอกเลยว่าพญาไทจัดให้อยากให้ใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี และที่สำคัญเลยค่ะอาจารย์ ที่เราบอกกันก็คือนอกจากสุขภาพดีแล้วนะคะ จะต้องมีเงินเหลือใช้ด้วย แล้วก็โรคเนี่ยก็หมดไปตรงตามคอนเซปต์ทุกๆอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า กดกันรัวๆเลยนะคะตอนนี้
กำลังไหลเลยเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> อ่ะ งั้นก่อนอื่นขอถามเลยแล้วกันค่ะว่าสำหรับมหกรรมสุขภาพนี้ค่ะ จัดขึ้นเริ่มขึ้นเมื่อวานนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักวันแรกนะคะ ตรงนี้โครงการของเราเนี่ยค่ะ มหกรรมสุขภาพ วัตถุประสงค์ของของการจัดสิ่งนี้ขึ้นมาเห็นว่าราคาต่างๆเนี่ยลดค่อนข้างเยอะเลย มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ฮะ อยากจะเรียนให้ทุกทุกทุกท่านทราบนะครับว่าพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่ามีโควิดระบาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการใช้ชีวิตพวกเราเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะของ New Normal แล้วก็ยังจะมีปัญหาเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับที่ที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านก็คงต้องกระเบียดกระเสียรใช้จ่ายกันอย่างประหยัดที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าเป็นการครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้ามุ่งสู่ปีที่ ห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์บรมพรนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ท่านก็ได้คิดโครงการดีๆนะครับ คือการตรวจสุขภาพนะครับ ในราคาที่สุดพิเศษ
ค่ะ
แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งสามารถจะตรวจได้ถึง สิบ กว่ารายการ
โอ้โห
ครับแล้ว
คือหนึ่งพัน มีทอน
มีทอนครับ มีทอน
<laughs> ค่ะ
เอาไปให้ซื้อขนมให้ลูกทานได้สบายเลย
นะคะ <laughs> ได้ค่ะ
ครับ
อ๋อ นี่เลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าราคาปกตินี่เท่าที่ได้เช็คมานะจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ห้าหกพัน
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ที่คุ้มค่ามากซึ่งนอกจากในส่วนของเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเองก็ได้ออกแพ็กเกจนะครับในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า เรื่องของการผ่าตัดนะครับ
อ๋อควบคู่ไปด้วย
แล้วก็การตรวจวินิจฉัยควบคู่มาด้วย
ใช
ทั้งหมด่จะมี
ค่ะ
สิบเจ็ด แพ็กเกจนะครับ
สิบเจ็ดแพ็กเกจเลย ก็คือแบ่งเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาโรคเนี่ยประมาณ สิบ แพ็กเกจ
ครับ
แล้วก็อีก เจ็ด แพ็กเกจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนั่นเองค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคนะคะ โรค เอ่อ โรคที่ต้อง ต้องผ่าตัด
ฮะ
อย่า เห็นว่ามีโรค อ่า มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ มีทั้งในเรื่องของนี่เลยนะคะ มีทั้ง อ่า ผ่าตัดแบบดมยา อ่า ดมยาผ่าฟันคุดนะคะ ส่องกล้องกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของส่องกล้องลำไส้นะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ อ่า อยากที่จะถามอะค่ะอาจารย์คะว่า เอ๊ะ พวกส่องกล้อง พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเนี่ยเขา เขาปวดท้อง เขามีอาการ แต่เขามักจะไม่อยากที่จะส่องกล้อง เพราะว่ากังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อยากที่จะให้ อ่า อาจารย์ช่วยคลายกังวลเรื่องนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับ ใน ในการที่จะส่องกล้องตอนนี้เราก็มีแพ็กเกจนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยจะราคาอยู่ประมาณ
ค่ะ
อ่า ถ้าส่องทั้งกระเพาะอาหารและลำไส้เนี่ยนะครับปกติอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่ประมาณ
ค่ะ
สามหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมาก
นะครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น
คนคนที่ควรจะตรวจก็คือคนที่มีความเสี่ยงหรือ
ค่ะ
หรือมีอาการที่ชวนให้สงสัยเกี่ยวกับพวก
อาการ
อ่า เป็นแผลหรือ
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งนะฮะเป็น
ค่ะอืม
เป็นกลุ่มที่ ที่รอไม่ได้ เราจะรอให้ เอ่อ เศรษฐกิจมันฟื้นแล้วเรามีเงินคงจะลำบากนะ
มันจะยิ่งทรมานไปเรื่อย ๆ เจ็บเองใช่ไหมคะ
ที่สำคัญอาจจะเป็นอันตรายนะครับ
อ๋อ ค่ะเพราะถ้า
อันนั้นเป็นอันที่รอไม่ได้ครับ
อ๋อ เพราะถ้าหากว่าเราคิดแค่ว่า เฮ้ย ปวดท้องทานยาอย่างเดียว หรือว่าเดี๋ยวรอช่วงจังหวะที่ดีขึ้น อะไรอย่างงี้ ค่อยมา ก็คืออาจจะทำให้มันมีความผิดปกติเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ?
ก็ตัวถ้าสมมุติว่าเป็นมะเร็งมันก็อาจจะกระจายไปทั่วร่างกายทำให้เรารักษาไม่ทันท่วงที
อืม ค่ะ
นะฮะ อันเราก็เลยเห็นเล็งเห็นที่ประเด็นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราก็เลยออกแพ็กเกจในราคาพิเศษ
อ๋อก็คือช่วยคนไทยทุกคนเลยนะคะสำหรับมหกรรมสุขภาพตรงคอนเซปต์เลยค่ะ
มาช่วยนะครับ ถูกครับ
เรารักกันนะคะ เรารักคุณ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยรักตัวเองด้วยใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ พอมีส่องกล้อง อันนี้บางคนกลัวว่าแบบ เอ๊ะ ส่องเข้าไปนี่เราจะหลับหรือเราจะตื่นอยู่ อันนี้
อ่า
ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าหลับ <laughs>
ต้องหลับครับ เพราะว่าคุณหมอก็จะมีการให้ยานะฮะ
ค่ะ
ยานอนหลับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการให้ยาชาเฉพาะที่ตามจำเป็น
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ อย่าง อย่างตัวจ๋าเองเคยส่องกล้องมาแล้วค่ะ กระเพาะ
ครับ
คลายกังวลเลยค่ะ
เป็นไง
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าภาพตอนแรกเนี่ยเราก็กังวลว่า เอ๊ะ เราจะเป็นนู่นเป็นนั่น จะมีติ่งเนื้อในท้องในอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แบบกังวลไปสารพัดเลยค่ะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นภายใน แต่พอส่องไปแล้วค่ะ อันนี้แชร์ประสบการณ์ตัวเอง คลายกังวลเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าภาพมันเห็นชัดมากเลยค่ะ
ถูกครับ
ภาพในกระเพาะคือเห็นชัดเคลียร์หมดทุกอย่างเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยโอเคสบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมี พวก อ่า ผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีอ่ายกตัวอย่างนะครับ เช่นการผ่าข้อเข่าอะนะฮะซึ่งซึ่งอาจจะพบได้ในท่านที่มีสูงอายุแล้วก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้ารักษาด้วยยาจนถึงที่สุดแล้วยังไม่ดีขึ้นเนี่ย การรักษาขั้นสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะมีอ่าค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ อยู่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
สามแสน นะฮะตอนนี้เราก็จัดแพ็กเกจในราคา
ค่ะ
สองแสน บาทนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดี
อืม ค่ะ
ซึ่งอยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่าสามารถจะมาจับจองราคานี้
จองไว้ก่อน สิบห้าวันนี้
แล้วมาผ่าภายหลังก็ได้
ได้ค่ะภายในถึงเมษาเลยนะคะเผื่อว่าบางคนอาจจะมี
นะครับ ใช่ครับ
แพลน ว่า เอ๊ะ เมษาหยุดยาว หรือว่าจะมี
อ่า
แพลน หยุดย อ่า หยุดงานช่วงมีนาอยู่แล้วนะคะก็เรียกว่ามาจับจองไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็เพื่อที่ในช่วงเดือนถัดไปเนี่ย ก็คือจะได้ราคานี้แหละนะคะ
ครับ ก็คือไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาผ่าก็ยังทันนะ
<laughs>
เพราะว่าได้ถึงสามสิบเมษาเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็นราคาสำหรับมหกรรมสุขภาพเรารักกันนั่นเองนะคะ พอถ้าผ่าไปแล้วก็จะเห็นหลายคนเลยค่ะอาจารย์เดินสบายขึ้น
ครับ โอ้แน่นอน
เนาะ จากแบบปกตินี่คือแบบปวดนู่นนี่นั่นทนกับอาการทรมาน
ครับ ยกตัวอย่างคนใกล้ใกล้ใกล้ตัวที่สุดของผมท่านหนึ่งก็คุณแม่นะฮะ
โอเค
เพิ่งผ่าไปเมื่อเมื่อประมาณอ่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนแรกท่านก็เดินยาก
ค่ะ ค่ะ
พอหลังผ่าตัดตอนนี้ท่านเดินคล่องแล้ว
วิ่งเลยไหมคะ ยังใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นวิ่งเหยาะๆแต่ว่าปีหน้าท่านอาจจะบอกว่าจะไปลงมาราธอนอยู่ครับ
อ๋อ วิ่งเหยาะๆได้ค่ะ โอ้โฮ ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ
<laughs> ครับ
อ่า มีทางบ้านบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะ อ่า สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับมหกรรมสุขภาพของเราอยากที่จะจองหรือว่าอยากที่จะพูดคุยสอบถามอื่นๆเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการแพทย์เลยนะคะ ท่านนายแพทย์ชาญชัย ลี้สมประสงค์นั่นเองนะคะ ก็มีอื่นๆอีกนะคะ นอกจากในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย แล้วการที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
นิ่วในถุงน้ำดีนี่รอได้ไหมคะ แบบถ้าเราปวดท้องแล้วมาตรวจเช็คจากสุขภาพ
ก็ก็ ก็แบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มอะนะครับกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการในกลุ่มนี้ก็อ่าส่วนใหญ่ก็จะรอได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีอ่าแทรกซ้อนของนิ่วแล้วอย่างเช่นเป็นนิ่วอุดตันในในท่อน้ำดี
ค่ะ ค่ะ
นะหรือเคยว่ามีประวัติว่าทำให้ปวดท้องแบบรุนแรงอะนะครับ
ค่ะ
อ่าพวกนี้ก็ก็ควรจะผ่าตัดไม่ควรจะรอเพราะว่าถ้าทิ้งเอาไว้ก็มีโอกาสจะเกิดเป็นถุงน้ำดีอักเสบทำให้ต้องมาผ่าตัดฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เสียโอกาสที่จะใช้แพ็กเกจที่ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้อง ต้อง อ่า เฝ้าระวังตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับถ้า ถ้าใคร ใครเป็นแล้วก็เคยไปปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์บอกว่าควรจะผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่จะมาจับจองในราคาพิเศษเอาไว้ แล้วก็ อ่า มาผ่าภายในสิ้นเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ อืม คุ้มมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่โปรแกรมของ
ครับ
เก้าเก้าศูนย์ หน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
นี่นะคะ อ่ะ โชว์เลยเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ท็อปฮิตมากๆเลยนะคะ ที่ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ นี่เลยค่ะ มันคุ้มมากเลยเพราะว่ามีการตรวจที่ค่อนข้างครอบคลุมเลยใช่ไหมคะ ใน ในฐานะที่เป็น อ่า คุณหมอนะคะ
ครับก็ก็จริงๆแล้วอยากจะเรียนให้ทราบงี้นะครับว่า
เป็นไงบ้างคะ
เอ่อ ทุกคนนะครับที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย ก็ควรจะมีการตรวจสุขภาพ ซึ่งดูโปรแกรม เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะครอบคลุมกับความเสี่ยงทั่วๆไปของทุกๆคน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะมีความเสี่ยงเฉพาะนะฮะ อย่างเช่นเป็น อ่า ไวรัสตับอักเสบ หรือดื่มเหล้าก็อาจจะต้องไปเช็คตับเพิ่มเติม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับ ส่วนโปรแกรมนี้ เอ่อ น่าสนใจไหม ผมเรียนตรงๆเลยนะครับ นี่เรื่องจริงเลยนะครับว่าพอดีลูกสาวเขาเห็นเนี่ย
ค่ะ
ราคานี้เขาบอก อุ๊ย ขอซื้อได้ไหม ซื้อยังไงอะไรไงบอกอ่ะเดี๋ยว
ค่ะใช
เดี๋ยวขอ่ป๋าไปเช็คดูก่อนนะครับ
<laughs> จริงจริงค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เลยซื้อให้กับ อ่า ลูกสองคนแล้วก็ภรรยา
ค่ะ
ส่วนตัวผมเองไม่
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมมีสิทธิ์ของการตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะอืม
นะครับ
ถือว่าคุ้มมาก เพราะ หรือใครที่สนใจแล้วอยากที่จะจองให้ทางครอบครัวแบบอาจารย์ก็ได้
ได้ครับผมจองเรียบร้อยแล้วฮะสามารถมาใช้สิทธิ์ได้ตั้งถึง
ได้เลยนะคะ อา <chuckles>
สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ ที่นานนะฮะสามารถเลือกได้เลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะค่อนข้างยาว ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็เริ่มขายกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันแห่งความรักใครที่ไม่มีดอกไม้ ไม่มีกุหลาบ ไม่มีซองแดงอั่งเปา
อ่าฮะ
ก็อาจจะซื้อโปรแกรมนี้
ซื้อ
จองโปรแกรมนี้นะคะ ให้กับคนที่บ้าน ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายครอบครัวนะคะ คุณแฟนนะคะ ลูกๆนะคะเหมือนอย่างอาจารย์ก็ได้นะคะ
<laughs> ได้ครับ กิ๊กกิ๊กก็ได้เนาะ
ฮะ
กิ๊กก็ซื้อได้นะ
เอาได้ค่ะ โอ้โห อย่างนี้ต้องซื้อหลายใบเลยนะคะ ซื้อ
โอ้โห
ซื้อเยอะเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนว่าจะซื้อกี่ใบ
อ๋อ <laughs> โอ๊ย
ไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้ครับ
ไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็สามารถซื้อกันได้เยอะเลย หรือว่าใครที่แบบว่าเป็น อ่า เจ้านายนะคะ ที่แบบอยากจะ
ฮะฮะ
อ่า ให้ลูกน้องนะคะเซอร์ไพรส์ให้สุขภาพดีกันทั้ง
เซอร์ไพรส์เนาะ ครับ
อ่า เรียกว่าที่ทำงานบางที่แบบเป็นแบบโฮมออฟฟิศ
จริงๆแม้กระทั่งเพื่อนกันนะ
อย่างเงี้ย
สมมุติว่าเป็นห่วงก็สามารถซื้อให้ได้นะครับ
อา ใช่ค่ะ ใช่ ๆ เดี๋ยวนี้ของขวัญเรามีมาในแบบหลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่า
ครับ
อุ๊ย ของขวัญวันนี้จะต้องแบบมีแค่ดอกไม้ มีแค่อั่งเปา อะไรอย่างงี้เท่านั้น แต่จริง ๆ เนี่ยเรา การมอบสุขภาพให้กันเนี่ย ก็คือถือเป็นของขวัญที่ดีอย่างหนึ่งเลย
ที่ที่ดีดีเลยครับ
นะคะเพราะ
ถือว่าดีมากๆเลยครับ
ใช่ เพราะว่ามันหมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าอยากให้ ร อ่า
มัน
อีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับถูกครับ ถูกครับ
นี่เลยนะคะ โอ้โฮ คุณผู้ชมเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ เป็นแฟนคลับอาจารย์แน่ ๆ นะคะ
โอ้ดีใจจังเลยครับ
นี่ ไลฟ์ครั้งแรกนะคะ
นึกว่าจะไม่มีใครมาดูซะอีก
ไลฟ์ครั้งแรกก็มี เอฟ ซี มานะคะ กดไลค์ให้รัวๆ กด love ให้เลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับมหกรรมสุขภาพของเรานะคะ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็จัดขึ้น สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ สิบห้า วันเท่านั้นเองค่ะ เรามีทั้งการที่แบบว่าจองกันผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ
อ่า
บางคนแบบถนัดนะคะ ถนัดทาง Facebook นะคะก็พอจบไลฟ์นี้
ครับ
หรือระหว่างไลฟ์นี้นะคะ อ่ะ อย่าเพิ่งดีกว่า ดูไลฟ์เราก่อนนะคะ <laughs> ดูไลฟ์เราก่อน พอจบไลฟ์แล้วนะคะ ก็สามารถแชทหาทางแอดมินกันได้เลยนะคะ ว่าอยากที่จะจอง เก้าเก้าศูนย์ หรืออยากที่จะจองโปรแกรมตรวจสุขภาพอื่นๆ หรือสนใจในเรื่องของโปรแกรมผ่าตัด
อ่า
นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อจองกันเข้ามาได้เลย หรือว่าใครที่บอกว่าบ้านอยู่ใกล้โรง โรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
เป็นชาวศรีราชาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ ที่บูธของเรา โอ พี ดี ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีบูธใหญ่ๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใหญ่ๆเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ <laughs> เข้ามาปุ๊บเห็นเลยนะคะ
ครับ เป็นโดดเด่นมากครับ
ก็จะ โดดเด่นเลยใช่ไหมคะใครเข้ามาปุ๊บก็ต้องแวะนะคะ
ใช่ครับ อ่า
แวะคุยแวะจองกันเลยนะคะ กับบูธของมหกรรมสุขภาพนะคะ เราก็มีทุกวันเลยนะคะ บางคนบอกสะดวกวันหยุดค่ะอาจารย์
โอ้ได้เลยครับ
วันหยุดก็ได้นะคะ
ครับได้ทุกวันครับไม่มีเนาะในช่วงถึง
ได้ทุกวัน ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปดกุมภาเนี่ยครับได้เลยครับ
ใช่ค่ะ สิ้นเดือนนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์กันได้ยาวเลยนะคะ อย่าง เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์กันได้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาเลย
ครับ
นะคะ แต่ถ้ามาซื้อวันที่หนึ่งมีนานี่ไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันแล้วช้าไป
เพราะนั้น
นิดนึง
ยี่สิบสี่กุมภาสิบสักห้าทุ่มฮะหาได้เลย
ค่ะ <laughs> ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สักห้าทุ่มอย่างงี้ใช่ไหมคะ รีบกดจอง
<laughs> แต่ไม่ดีครับเอาน่าจะล่วงหน้ากว่านั้นสักหน่อยครับ
ไม่ดีเนาะ โอ้โห ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยถ้ารีบรีบซื้อช่วงแคมเปญแรกๆเนี่ยนะคะ ของทั้งทางเครือพญาไทแล้วก็เครือ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเห็นว่ามีแอบมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าด้วย
อ๋อ
ต้องลองติดตามดูนะคะ ทางหน้า อ่า Facebook ของโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
อยากรู้เหมือนกันนี่ผมยังไม่รู้เลยนะ
มีค่ะ มีอั่งเปา มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ
<laughs> อ๋อ
มอบให้ด้วยค่ะ อ่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ อ่ะ ขอ ขอ เอ่อ กระเป๋าหน่อยนะคะ สีฟ้า
อืม
นี่ค่ะ อ่ะ นะคะ เป็นแบบแมนนวลนะคะ
คืออะไรเอ่ย
นี่ค่ะเรามีเป็นกิฟต์เซตนะคะ มีผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เป็นนม นมโปรแลก อ่า อาจารย์ อร่อยมากค่ะ
ครับ
นี่นะคะเป็นแบบนี้
นี่คือ
เป็นนมค่ะ
อ๋อฮะฮะ
อ่า เป็นนมนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ก็ถ้าคุณลูกค้านะคะที่ซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะซื้อที่บูธเท่านั้นนะคะซื้อที่บูธโรงพยาบาล
อืม ครับ
ก็คือจะให้ มอบให้เลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่ามีจำนวนจำกัดบางคนบอกว่ามาวันที่ ยี่สิบแปด เราไม่ได้ของ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ้งั้นต้องรีบมาพรุ่งนี้เลยเนาะ
ต้องรีบค่ะ วันนี้เลยก็ได้ค่ะ
วันนี้เลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะวันนี้บูธยังไม่ปิดนะคะหรือ
เหลืออีกกี่ชิ้นล่ะ
เหลืออีก อืม เยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวถ้า
เยอะอยู่
เดี๋ยวถ้าใกล้ๆหมดเดี๋ยวจะมาเคาน์ดาวน์ให้ฟัง
โอเค
นะคะ อ่า ไม่ใช่แบบบางคนวันนี้พรุ่งนี้มาเลย นะคะ ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะรีบแจ้งเลยนะคะอันนี้
แถมทั้งกระเป๋าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระเป๋าก็เป็นเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ด้วยนะคะเผื่อไว้ใส่กับข้าวใส่อะไรไป
อ๋อดีดีครับ รักโลกด้วยนะเวลาไปซื้อของจะได้ไม่ต้องขอถุงจากเซเว่นอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ทานปิกนิก <laughs> ใช่เลยนะคะโอ้โห
เหมาะครับเหมาะ
เหมาะมากนะคะ นี่เลยค่ะ โปรดี โปรราคาดีมาก ใช่ค่ะ โปรราคาดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบจับจองกัน
ครับ
อ่ะ นอกจากนี้เมื่อกี้เราเกริ่นกันเอาไว้ว่า เอ่อ มหกรรมสุขภาพของเราเนี่ยมีการผ่าตัดถึง สิบเจ็ด รายการด้วยกัน เมื่อกี้เราพูดถึงไปแค่
ใช่ใช่ครับ
สิบ รายการในเรื่องของการรักษานะคะ อ่ะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของอื่นๆล่ะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
ใช่ไหม
อ่าความสวยความงามขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่นะคะ ความสวยความงามก็จะมีเสริมจมูกนะคะ ผ่าตัดตานะคะ บนล่างนะคะ แล้วก็ที่ฮิตมากๆเลยก็คือเสริมหน้าอกนั่นเองนะคะ อันนี้ราคาแบบราคาดีงามมาเอาใจสาวๆมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะแชทเข้ามาคุยกันกับเราได้เลย หรือโทรเข้ามาจองกันก็ได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะ นี่นะคะ แต่ว่ารายละเอียดค่ะ
ละเอียดจริงๆไม่ไม่ค่อยถนัดอะครับจริงๆคุณคุณหมอปิง
อาจจะไม่ถนัดใช่ไหมคะ คนคนที่ถนัดน่าจะเป็น อ่าคุณหมอปิง
แฟนคลับหมอปิงมามาให้กำลังใจหมอเขาอยู่
นะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ วันพฤหัสนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอปิงจะมาไลฟ์สดนะคะ ในเรื่องของโปรแกรมการผ่าตัดศัลยกรรมความงามด้วย เพราะฉะนั้นสาวๆที่แอบมีคำถามกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสวยต่างๆนะคะ ก็เตรียมคำถามเอาไว้นะคะ บางคนบอกว่าไม่อยากถามแอดมินอยากถามสดกับคุณหมอ ก็สามารถที่จะรอกันได้เลยนะคะ อ่า ถ้าสนใจโปรแกรมเสริมหน้าอกนะคะ ถ้าสนใจวันนี้แชทเข้ามาถามก็ได้ค่ะนะคะ แชทเข้ามาถามกันได้หรือโทรเข้ามาถามกันได้ แต่ว่าถ้าอยากคุยสดๆกับคุณหมอยังตัดสินใจไม่ได้ก็วันที่ สิบแปด มาเจอกันนะคะ หรือว่าจองไปแล้วแต่อยากพูดคุยกับคุณหมออีกค่ะ ก็วันที่ สิบแปด นะคะ มาเป็นกำลังใจให้หมอปิงได้ค่ะ
แฟนแฟนคลับผมจะมาตรวจสุขภาพกับผมก็ยินดีนะครับแต่ต้องล็อกวันสักนิดนึง
อ่า ต้องล็อกวันนี้หนึ่ง อาจารย์มีออกตรวจด้วยนะคะนี่ต้องบอกเลย
ครับ
บอก บอก บอกวันแล้วเวลาออกตรวจได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับก็เป็นช่วงเช้าวันวันจันทร์วันศุกร์แล้วก็วัน่เสาร์ครับ
ได้นะคะ นี มีค่ะ มีขึ้นตามนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับ
แต่วันศุกร์ไม่มีตอนเย็นแล้ว
ไม่มาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหมาะกับการตรวจสุขภาพเพราะต้องงดอาหารครับ
อ๋อใช่ค่ะ ใช่นะคะ
ครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าหากว่าอยากตรวจกับอาจารย์ก็
ควรจะเป็นช่วงเช้าครับ
ใช่ค่ะ นะคะ นี่ อันนี้เวลาออกตรวจ โอเคเลยค่ะ นะ เพราะฉะนั้นมาหากันแต่เช้านะคะ มีอีกไหมคะ โอเค โปรแกรมเสริมหน้าอกดีต่อใจมาก ใช่ค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น อ่า คุณหมอ คุณหมอชาญชัยนะคะ ยัง ยังไม่ใช่หมอปิงนะคะ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะคะ เอฟ ซี
ถนัดถนัดสุขภาพมากกว่าครับ
อ่า นะคะ อาจารย์ถนัดในเรื่องสุขภาพมากกว่า โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นย้ำกันสักหน่อยค่ะ คุณหมอคะ อยากจะฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่กำลัง เอ๊ะ ลังเลตัดสินใจจะจองไม่จอง จะจองให้ใคร อะไรอย่างนี้อยู่นะคะ อยากที่จะฝากอะไรถึงเขาบ้างคะ
ครับก็คือ อ่ามหกรรมสุขภาพเรารักกันเนี่ยครับเป็นเป็น
ค่ะ
อ่าเราเป็นคอนเซปต์ของสุขภาพดีมีเงินเหลือใช้แล้วก็โรคภัยหมด ซึ่งเวลาที่เราให้ใช้สิทธิ์ได้เนี่ยก็จะมีเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดนะฮะแต่ก็ยังคิดว่ามีพอสมควรคือ สิบห้า วัน
ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าช่วงนี้จริงๆเรายังไม่สะดวกที่จะทำการรักษาหรือผ่าตัดจริงๆ ก็สามารถจะซื้อเพื่อล็อก
ล็อกไพรซ์
อ่าอ่าล็อกไพรซ์ล็อกราคาไว้นะครับ
ล็อกราคาไว้ได้
ซึ่งคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสในอนาคตก็ต้องเรียนจริงว่า ผมในฐานะที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายบริหารก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับ ว่าจะมีโครงการอย่างนี้ออกมาอีกครั้งเมื่อไหร่ในอนาคต
อ๋ออันนี้ก็เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ไม่ทราบจริงๆนะครับ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้เลยครับ
ก็เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ โปรแกรมตรวจสุขภาพ เก้าเก้าศูนย์ คุ้มมากนะคะ ทางบ้านบอกมาคุ้มค่ะ ถ้าคุ้มก็
ครับ
รีบจองเลยนะคะ ทันค่ะ มาไม่ทันทันค่ะนะคะ นะ ทันค่ะ เพราะว่ามี สิบห้า วันนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ทางแชทเพิ่มเติมนะคะ ทาง inbox หรือว่าทาง ไลน์ ค่ะ อ่ะ มาไม่ทันตรวจอะไรบ้างคะ อ่ะ ขึ้นมาให้อีกรอบนึงค่ะ เอาใจละกันนะคะ เอาใจ เอฟ ซี คุณหมอนะคะ นี่ตรวจอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ ตรวจ เรียกว่าครอบคลุมเลยนะคะ
หลักๆก็คือมีตรวจเม็ดเลือดนะครับตรวจเกี่ยวกับเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
ไขมัน ไขมันสามรายการ
ค่ะ
อ่าโทษโทษอ่าสามรายการถูกครับ แล้วก็เกี่ยวกับตับ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับไต
ค่ะ
ก็เป็นเป็นโรคหลักๆอะฮะที่ที่ควรควรจะต้องดูนะครับ
โรคหลักๆเลย ใช่ค่ะ
ส่วนท่านที่มีอ่าความเสี่ยงเฉพาะก็ต้องต้อง
ต้องอาจจะ
แจ้งกับเจ้าหน้าที่เพื่ออาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมให้ครบครอบคลุมกับความเสี่ยงครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางท่าน บางท่านนี่มีในเรื่องของอายุแล้วก็เพศอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ หรือสูบบุหรี่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
ก็ต้องมีการสอบถามประวัติความเสี่ยงเพิ่มเติมอะครับ
ค่ะ
ว่าจะตรวจอะไรให้ครอบคลุมให้ครบถ้วนดีครับ
ค่ะ ค่ะ บางท่านบอกว่าซื้อโปรแกรมนี้เราก็ขอซื้อเพิ่ม เราก็มีราคาพิเศษให้ด้วย
ใช่ครับถ้าถ้าคุณหมอเขาบอกว่าควรจะตรวจอะไรเพิ่มเติมก็จะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ
นะคะ ค่ะ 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 สิบห้า วันเท่านั้น ย้ำแล้วนะคะสิบห้า
ครับ
วันเท่านั้นนี่ ต้องบอกเลยว่าผู้อำนวยการแพทย์เรามาเองนะคะ ปกตินี่แบบว่าคิวแน่นมากนะคะ วันนี้นี่เสียสละมาเพื่อที่แบบว่าอยากที่จะมาบอกให้กับทุกๆคนรู้ว่าตัวอาจารย์เองก็ซื้อแล้ว
ซื้อครับ
ซื้อให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้น
สามคนครับสามคน
ใช่นะคะ อาจารย์รักครอบครัวก็ซื้อให้ครอบครัวเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคน
ครับทั้ง ใช่ครับ
ซื้อให้เหมือนกัน
คุ้มคุ้มจริงๆครับไม่งั้นแบบคือเห็นปุ๊บก็ไม่เสียดายเลยอะควักให้ทันที
ค่ะ ค่ะ ใช่
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบมากันเลยนะคะ สิบห้า วันเท่านั้น ไม่ ไม่ สิบห้า แล้ว เหลือ สิบสี่ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะคะ
ครับ เมื่อวานไปแล้วหนึ่งวันครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วนะคะ บางคนบอก สิบสี่ กุมภาไม่อิน อิน สิบหก กุมภา <laughs> เมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าได้ของขวัญหรือซื้ออะไรให้
ต้อง คือเราเราอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นเดือนแห่งความรักก็ได้ครับนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
มีหลายคนเขาก็ใช้คำนี้กัน
ใช่ค่ะ แห่งความรักความสุขด้วยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามีเทศกาลตรุษจีนที่เพิ่งผ่านไปด้วยนะคะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเชิญชวนเลย
เหมือนอาจจะใช้อั่งเปาให้คุ้มค่าก็คือวิธีนี้นะเป็นวิธีหนึ่งครับ
ถูกต้องค่ะบางคนได้อั่งเปามาเยอะมาก ไม่รู้จะ จะทำยังไง จองได้ที่ไหนคะ จองได้เลยค่ะ จอง อ่า ทัก inbox มาเลยนะคะ หรือไม่เดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวแอดมินทักไปหานะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ คุณใบตอง นี่นะคะ แสดงว่าเป็น เอฟ ซี นะคะเนี่ย
<laughs> เหรอครับ
<laughs> พูดปุ๊บซื้อเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ คนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ มาซื้อกันเยอะๆเลย สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ ย้ำกันแบบนี้ โอเคค่ะ สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถที่จะติดตามได้ทางแฟนเพจนะคะ ของโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ เราจะมีอัปเดตกันขึ้นมา
อืม
ให้ อ่า คุณลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ว่า อ่า ช่วงนี้นะคะ คนที่เขานิยมว่าเขาซื้ออะไร หรือว่ามีอะไรอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือพิเศษอื่นๆอีก ก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยรบกวนเวลาคิวทองนะคะ ของอาจารย์มาเยอะมากแล้วนะคะ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ถ้ารบกวนมาอีกครั้งหน้ามาไหมคะ
ถ้าขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี อะครับว่าจะให้มาไหม
<laughs> อ่ะ เอฟ ซี ต้องบอกให้มานะคะ เอฟ ซี
จริงๆไม่ไม่ต้อง เอฟ ซี ก็ได้ครับท่านท่านที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ถ้าถ้าต้องการให้มาก็อะไรนะกดกดหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ กดหนึ่งนะคะอ่ะ
กดหนึ่ง
กดหนึ่งกันมารัวๆ
กดหนึ่ง
กดหัวใจกันมาเลยนะคะมาอีกค่ะ
ครับ
เอฟ ซี บอกนะคะ
อ๋อขอบขอบคุณฮะที่ชื่นชอบ
แสดงว่ามีกดหนึ่งด้วย นะคะ แสดงว่าชอบนะคะ ตอนแรกตกใจทางบ้านตกใจนึกว่า เอ๊ะ คุณหมอทวีสิน <laughs> ไม่ใช่นะคะ
โอ้ยเขาอันนั้นเขาหล่อกว่าเยอะครับ
เอ้ย หล่อ หล่อมากเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ จ๋ากับ อ่า กับอาจารย์ชาญชัยก็ต้องลากันไปก่อน
ครับ
นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมหลังจบไลฟ์นี้ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่ามหกรรมสุขภาพเรารักกันไหนลองทำ
ครับ
เอ่อ แสดงความรักให้ ให้ทุกคนเห็นด้วยค่ะ mini heart นะคะ นี่นะคะ จบกันไปด้วย mini heart ค่ะ บ๊ายบาย